ช่วง นับ1 ถึง 7นี่เดือนอะไรครับแฟนๆบอดี้สแลม กุมภา มกรา ไม่มีแฟนๆบอดี้สแลมเลยเหรอ แสดงว่าแฟนๆบอดี้สแลมนี่มี ศักยภาพในการกดบัตรช้ากว่าเพื่อน ได้ข่าวว่าบัตรหายากมากเพราะว่าที่นั่งก็จะ เหลือน้อยมากด้วยต่อรอบนะครับ แสดงว่าทุกคนที่ผ่านเข้ารอบมาที่นี่ ทั้งรอบวันเสาร์และรอบมาที่นี่ เน็ตต้องแรงมากนะที่บ้าน ผมว่าเน็ตแรงไม่พอ เพราะบางคนนะที่ได้ยินมาคือตั้งคอมประมาณ 4-5 เครื่อง ถูกต้องไหม เก่งมากครับผมแต่แฟนๆบอดี้สแลมน้อยไปหน่อยแค่นั้นเองครับ เรียกว่า อันนี้แซงทำยาวๆเลยเหรอไม่ใช่แซงทำแค่เพลงคนที่ถูกรักเมื่อกี้เหรอ แต่สุดท้าย พวกเราคนไทยก็ รอด และมานั่งยิ้มผ่านแมสให้กันได้ในวันนี้มีความสุขยินดีด้วยกับทุกคนครับผม ยินดีด้วยครับ